เตรียมจะมาอ่อยเหยื่อ สำหรับตกปลานะครับแม่เดี๋ยวจะพา มาดูวิธีการนะครับ ผมขอเรียกสูตรนี้ว่าสูตร ห้าวันกระชังแตกแล้วกันนะครับแม่ รับรองถ้าปลามันเข้าเหยื่ออ่อยนะครับกระชังแตกแน่นอนนะครับ อ่ะมาดูเหยื่อก่อนนะครับ เหยื่อถังนี้นะครับสิบกิโลนะครับปั้นละเหลือเท่านี้นะครับสิบกิโล อ่อยครั้งแรกนะครับผมจะอ่อยสิบกิโลนะครับแม่ไม่ได้มาตกนี้ หลายวันนะ เป็นอาทิตย์แล้วนะครับเนี่ย ตอนแรกว่าจะมาอ่อยไว้ก็ไม่ได้ว่างนะครับติดภารกิจนู่นนี่นั่นหลายอย่าง แล้วก็ทำเหยื่อไว้สองวันจริงๆว่าจะมาอ่อยตั้งแต่เมื่อวานก็ไม่ว่างอีกเพราะว่า ติดภารกิจทีมงานนะครับก็เพิ่งว่างวันนี้นะครับ เหยื่อนะครับก็ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับว่าสูตรเหยื่อใช้อัตราส่วนผสมอย่างไรนะครับ ก็ไปไล่ดูคลิปย้อนหลังดูได้นะครับ สิบโลนะครับผมจะอ่อย ลงไป อ่าจริงๆอ่ะควรจะมาอ่อยช่วงเช้านะดีสุดนะครับช่วงเช้าๆหรือว่าช่วงเที่ยงก็ได้แต่ตอนนี้ บ่ายสองแล้วเอาตามสะดวกแล้วนะครับบ่ายสองก็ได้เหมือนกันนะครับผมจะตีขว้างเหยื่อนะครับขว้างเหยื่อสุดแรงตัวเองนั่นแหละนะครับ เวลาเราลงเหยื่อเบ็ดเราก็ลงไปบริเวณที่เราขว้างเหยื่ออ่อย เวิ้งนี้นะครับผมจะตีไปทั้งเวิ้งนะครับ อ่าถังแรกนะครับ สิบกิโลเนี่ย โยนไปกระจายทั้งเวิ้งนะครับเพื่อว่าปลาอยู่โซนนี้ จะได้กลิ่นเหยื่อจะได้เข้าเข้าเหยื่อเรานะครับตีกระจายเวิ้งก่อน ทางนี้ผมจะใช้เวลาอ่อยแล้วก็ พรุ่งนี้ก็จะเริ่มมาสังเกตการช่วงเช้าบ้างนะครับ มาดูช่วงเช้า สังเกตการช่วงเช้าบ้าง ช่วงเย็นบ้างนะครับว่าปลาเข้าไหมนะครับ ก็จะกินเวลาสามวันนะครับสาม สามคืนนะครับสามคืน ว่าปลามันมาเข้าเหยื่ออ่อยไหมนะครับมาสังเกตการสักสามวัน เสร็จแล้ววันที่สี่นะครับ ผมก็จะถ้าปลาเข้าเหยื่ออ่อย ผมก็ยังไม่มาตกนะครับ ถ้าเร่งรีบก็อาจจะมาตกได้เลยนะครับ แต่ส่วนสูตรผมส่วนใหญ่ผมจะลงไปอีกถังหนึ่งนะครับ ห้ากิโลนะครับ วันที่สี่อ่อยลงไปอีกนะครับ ห้ากิโล อาจจะมาตกวันที่ห้าเลยก็ได้ หรือว่าส่วนใหญ่ผมจะไปตกวันที่หกนะครับ วันที่ห้าก็อาจจะมาขว้างเหยื่ออ่อยลงอีกสักกิโลนึงนะครับ ก่อนตกวันหนึ่งนะครับ สักกิโลนึง คืออ่อยไปเนี่ยประมาณสักห้ากิโล ถ้าปลามันเข้าทั้งฝูงมันกินแป๊บเดียวหมดนะครับ <laughs> ไม่ถึงวันหรอก <laughs> มันนี่นี่เหมือนกัน ถ้าปลาเข้าเนี่ยโอ้ยกินวันสองวันก็หมดนะครับ สิบกิโลเนี่ย หวังว่ารอบนี้นะครับ น่าจะเห็นผลนะ เพราะว่าอากาศ อากาศเริ่มอุ่นแล้ว ไม่หนาว ไม่หนาวจัดนะครับ อากาศเริ่มอุ่นปลามันก็จะว่ายน้ำเยอะขึ้นนะครับ กินเหยื่อเยอะขึ้นนะครับ ไม่เหมือนช่วงหนาวๆปลาไม่ค่อยว่ายน้ำแล้วก็กินเหยื่อน้อยนะครับ ผมใช้วิธีปั้นแล้วก็โยนเลยนะครับ เมื่อก่อนก็ใช้ห่วงยางนะครับ ใช้ห่วงยางว่ายน้ำไป หรือว่าใส่ชูชีพนะครับ ถ้าใครมีเรือก็พายเรือไปโยนก็จะง่ายนะครับ แต่ผมไม่มีห่วงยงห่วงยางสมัยนี้ ชูชีพก็ใส่ไม่ได้แล้ว เพราะว่าตัวอ้วนขึ้น <laughs> โตขึ้นนะครับ ใช้วิธีโยนนี่แหละนะครับ ขว้างสุดแรงเกิดนะครับ อ่ะ กัดแขวยุ่มหุขี <laughs> ขว้างสุดแรงเกิด อ่า ประมาณนี้แหละ ขว้างไปประมาณสามสิบกว่าเมตรนะครับ ตามที่แรงเราขว้างถึงนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เวลาผมขว้างเบ็ดผมก็ตกปลา มา ยี่สิบ กว่าปีก็ ตกระยะนี้ไม่ได้ไม่ได้ตีไปไกลๆนะครับ ตีระยะแค่ตัวเองขว้างเหยื่ออ่อยนี่แหละนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเอาถังเหยื่อมาตั้งนี่ดีกว่า โอ้ ไม่ได้ออกมาดูหมายเป็นอาทิตย์ เออ ดีจัง ไม่ค่อยมีเศษขยะ แต่ว่าก็เก็บไปสองถุงแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะช่วยกันรักษาความสะอาดแล้วกันเนาะ อย่าให้เขาว่าให้เราได้ อ่ะเดี๋ยวผมขว้างเหยื่อก่อนแล้วกัน หอยเหยื่อปลาเสร็จเรียบร้อยนะครับแหม เอาขว้างสมันมือเลยนะครับ เอาสปวดแขนเลย ร้อยกว่าก้อนนะครับ เหยื่อที่ขว้างลงไปนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็จะมา มาเฝ้าสังเกตการดูว่า ปลามัน มีปฏิกิริยาอย่างไรมันเข้าเหยื่ออ่อยแล้วไหมเนาะนะครับ พรุ่งนี้ผมอาจจะออกมาช่วงสายๆนะครับ อาจจะแวบมาดูสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับ ช่วงก่อนเที่ยง ช่วงสี่ห้าโมงเช้านะครับ หรือว่าอาจจะมาช่วงเย็นๆนะครับ มาดู แล้วก็จะติดตามมาดูสัก สองสาม วันนะครับ สามวันดูว่าอาการปลาเข้าเหยื่ออ่อยไหมนะครับ แล้วก็รอเตรียมถังที่สองนะครับ ทำเหยื่อถังที่สอง พรุ่งนี้เดี๋ยวทำเหยื่อถังที่สองไว้ อ่อยลงไปอีกสักห้ากิโลแล้วกันนะครับ อีกสามวันข้างหน้า สี่วันข้างหน้านะครับ นี่บรรยากาศดีจริงๆ จะกินปลาใหญ่นะครับ ใจต้องนิ่งนะครับ ที่สำคัญเราต้องรู้จักวางเหยื่ออ่อยนะครับ คือการอ่อยเหยื่อปลาเนี่ยคือการสร้าง นิสัยความเคยชินของให้ปลานะครับ ว่าให้มันรู้จักเหยื่อที่เราจะใช้ตกนั่นแหละ ถ้าเราสังเกตง่ายๆนะ แม้แต่ปลาในบ่อเลี้ยงปลาของเราเนี่ย ถ้าเราไม่เคยได้ให้อาหารมันเลยเนี่ย แม้ปลาจะเยอะนะ คุณไปหว่านหัวอาหารให้มันในวันแรกมันยังไม่ขึ้นมากินเลยนะครับ มันไม่รู้นะครับ ขนาดปลาในบ่อเลี้ยงที่บ่อไม่ได้ใหญ่นะ แล้วหมายธรรมชาติแบบเนี้ย หมายที่แบบขนาดบ่อสองร้อยไร่สามร้อยไร่แบบเนี้ยเนี่ยนะครับ ปลามันก็ไม่ได้เยอะเหมือนบ่อเลี้ยงสักเท่าไหร่นะครับ แล้วการที่เรามาตกปลาแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเลยไม่ได้รู้จักวางเหยื่ออ่อยเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่จะได้ปลาเนี่ยน้อยมากนะครับ เพราะว่าปลา ไม่ได้คุ้นชินกับเหยื่อของเรานะครับ แล้วมันก็กินเหยื่อไม่เป็นด้วยซ้ำไปนะครับ บางทีเพราะว่ามัน กินพวกพืช พวก ตะไคร่น้ำ พวกแหน พวกหญ้า พวกพืชน้ำนะครับ เป็นอาหาร พวกปลากินพืช พวกยี่สกนวลจันทร์ ปลานงปลาในนะครับ ปลาตะเพียนพวกนี้ เพราะมันไม่คุ้นชินกับอาหารเรานะครับ ดังนั้นนะครับ การจะตกปลาหมายธรรมชาติแบบนี้นะครับ จำเป็นมากๆเลยนะครับ ในบ่อที่มีขนาดกว้างขนาดใหญ่นะครับ ถ้าปลามันเยอะนะครับ ไปตกเลยดุมๆไปตกเลยก็อาจจะได้นะครับ อาจจะได้ แต่เปอร์เซ็นต์มันน้อยนะครับ การวางเหยื่ออ่อยจึงสำคัญนะครับ อ่ะ บางคนนะถามเข้ามา โอ้โห อ่อยเยอะขนาดนี้คุ้มไหม ผมอ่อยครั้งหนึ่งอ่ะใช้ตังค์ประมาณห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยถึงพันหนึ่งนะครับ แล้วแต่หมาย ถ้าเป็นหมายเปิดใหม่ก็อาจจะหมดประมาณพันหนึ่งนะครับ คุ้มนะครับ ปลาตัวหนึ่งได้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ สี่กิโลห้ากิโลบางตัวก็สิบกว่ากิโลแล้วนะครับ การอ่อยเหยื่อเปิดหมายแต่ละทีนะครับ ถ้าอย่างหมายนี้ผมตั้งใจว่ารอบนี้อาจจะหมดสักห้าร้อยนะครับ ได้ปลาหนึ่งตัวก็คุ้มแล้วเกินคุ้มนะครับ เพราะว่าถ้าปลามันเข้าเหยื่ออ่อยบางทีมันได้ห้าตัวหกตัว บางทีเข้าทั้งฝูงได้สิบกว่าตัวนะครับแหม การตกปลา <laughs> จำเป็นต้องลงทุนอ่อยเหยื่อเนาะ สร้างความเคยชินให้ปลาให้ปลามารวมฝูงให้ได้นะครับ แต่ผมว่าจะไปอ่อยโซนนู้นอีกหมายหนึ่งนะ เป็นหมายผมทำไว้นะครับ ลงเคลียร์พื้นที่ไว้แบบนี้แหละ เคลียร์ไม้เคลียร์กอธูปกออะไรไว้ ตัดกิ่งมงกิ่งไม้ออกจาก มุมที่จะขว้างเบ็ดมานะ ทำไว้นู่นอีกหมายหนึ่ง แต่พรุ่งนี้หรือว่ามันมะรืนนะครับ อาจจะไปอ่อยที่นู่นอีก ชุดหนึ่งนะครับ งบประมาณสักห้าร้อยเหมือนกัน อ่ะ คลิปนี้นะครับ ก็คงจะประมาณนี้นะครับ ก็ ท่านไหนอยากนำไปใช้ก็วิธีนี้แหละนะครับ ได้ผลถ้าเป็นหมายธรรมชาติแบบนี้นะครับ หมายยิ่งหมายเราเปิดใหม่เนี่ยไม่เคยมีใครมาตกเลยเนี่ยจำเป็นมากนะครับ ที่จะต้องสร้างสร้างความเคยชินให้มันให้มันรู้มันว่าอาหารอยู่ตรงนี้นะ กินเข้าไปเนี่ย <laughs> เอาเดี๋ยวมันก็ชินนะครับ อ่า กินไปกินมาเดี๋ยวมันก็เจอเหยื่อจริงเรา เหยื่อสำคัญที่ใช้ตกนะครับเหยื่อที่ใช้ตกสำคัญก็ ต้องเป็นสูตรเดียวกันกับเหยื่อที่เราใช้อ่อยนั่นแหละนะครับ ผมก็ใช้เหยื่อตัวเดียวกันนะครับกับที่ใช้อ่อยไป อ่ะคลิปนี้นะครับก็คงจะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เดี๋ยว พรุ่งนี้วันมะรืนนะครับเดี๋ยวผมจะมาติดตามดูว่ามันปลาเข้าไหมถ้าปลาเข้าเดี๋ยวมันกระโดดน้ำตุมๆนะครับแล้วก็มีฟองอากาศเต็มเต็มเวิ้งเลยแหละนะครับ อ่ะ ไปแล้วนะครับ โอ้บรรยากาศดีจริงๆเลย